อดีต เซลแมนขายผ้าผู้ทำหน้าที่สอบปากคำเชลยทหารพันธมิตร ในสงครามโลกครั้งที่สอง ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันจันทร์ที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2565 หากเอ่ยชื่อของฮานชาชาร์ป ในทำเนียบนายทหารเยอรมัน ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง คงเป็นสิ่งที่ยากแก่การระลึกถึง เพราะจอมพล นายพล และนายทหารคนอื่นๆ ที่ได้สร้าง ชื่อเสียงจากผลงานการวางแผนการรบ และการรบไว้มากมาย เกินกว่าที่จะมีชื่อของเขาไปรวมอยู่ได้ จ่าอากาศตรีฮานชาชาร์ปไม่ใช่นายทหาร และไม่ใช่ทหารที่รบอยู่ในแนวหน้าสุดของยุทธภูมิต่างๆ แต่เขานั้นมีหน้าที่อยู่ในแนวหลัง และงานของเขากลับกลายเป็นสิ่งที่ทหารพันธมิตรต่างพากันเกรงกลัวที่สุด ชาชาร์ปเกิดที่รัตเทนเบิร์ก ปรัสเซียตะวันออก ในปี 1907 เป็นบุตรคนที่สองจากทั้งหมด 3 คน พ่อของเขาเป็นนายทหารในกองทัพ และเสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปี 1917 โชคดีที่สถานะการเงินของครอบครัวจัดอยู่ในฐานะที่มั่นคงพอสมควร แม้พ่อจะเสียชีวิตในสงคราม แต่แม่ก็มีธุรกิจสิ่งทอที่ดำเนินธุรกิจสืบต่อมาจากคุณตา เยอรมนียุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือสิ่งที่บีบให้ทุกคนต้องปากกัดตีนถีบ เมื่อชาชาร์ปเรียนจบและโตพอจะช่วยงานได้ เขาก็มาร่วมช่วยเหลืองานในธุรกิจครอบครัวด้วยการเสนอขายสิ่งทอที่โรงงานเขาผลิต เขาเรียนรู้ในการจัดการการผลิตและการขายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งดูแล้วชีวิตของเขาก็ไม่น่าจะมาข้องเกี่ยวอะไรกับกองทัพหรือการทำสงครามแต่อย่างใด เขาควรดูแลกิจการและขยายธุรกิจครอบครัวต่อไปจะดีกว่า โชคดีที่ธุรกิจของครอบครัวเขาไปได้ดี นั่นจึงทำให้มีการเปิดสาขาที่เมืองโยฮันเบิร์ก แอฟริกาใต้ ด้วยเหตุนี้หนุ่มชาชาร์ปจึงเดินทางไปที่นั่น เพื่อดูแลธุรกิจครอบครัว และเขาอยู่ที่นี่นานถึง 10 ปีจนพบรักกับสาวชาวอังกฤษ ชื่อมาร์กาเร็ต สโตรก ซึ่งเธอเป็นบุตรสาวของนายทหารอากาศอังกฤษ เรืออากาศเอกคาร์ล สโตรก นักบินของ Royal Air Force ที่ประจำการอยู่ในโรดีเซียนะครับ ช่วงฤดูร้อนปี 1939 เขาพาครอบครัวเดินทางกลับไปเยี่ยมญาติที่เยอรมนี และนั่นเองที่ทำให้เขาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สอง เขาถูกเกณฑ์เข้าร่วมในกองทัพบกเยอรมัน และเข้าค่ายฝึก จนกระทั่งปี 1941 เขาจะต้องถูกส่งไปรบกับกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียต การมาเที่ยวเยอรมนี ในครั้งนี้กลับกลายเป็นการจากลาภรรยาและลูกน้อยทั้งสามซึ่งในตอนนั้นแนวรบด้านตะวันออกก็กำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทุกขณะนั่นเป็นสิ่งที่ มาร์กาเร็ต สโตรก ภรรยาสุดที่รักของเขาทนไม่ได้ที่จะเห็นสามีของเธอตายอยู่ในแดนอันห่างไกลของโซเวียต คุณนายสโตรกรวบรวมเงินและความกล้าเดินทางไปที่กรุงเบอร์ลินเพื่อขอเข้าพบ นายพลเยอรมันคนสำคัญที่ดูแลรับผิดชอบการรบในรัสเซียเธอใช้เงินติดสินบนนายทหารติดตาม ของนายพลเหล่านั้นเพื่อขอเข้าพบคนแล้วคนเล่าที่เธอเข้าพบเพื่อพูดโน้มน้าวให้ย้ายสามีของเธอไปทำหน้าที่อื่นในกองทัพที่ไม่ใช่การรบในแนวหน้าเธอให้เหตุผลว่าสามีของเธอนั้นสามารถฟัง พูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี และเขาสามารถช่วยเหลือกองทัพได้ดีจากความรู้ด้านภาษาของเขา ทั้งเหตุผลและของขวัญพิเศษในการเข้าพบ นายทหารของกองทัพเยอรมนี ก็ช่วยทำให้สามีของเธอถูกย้ายไปทำหน้าที่ล่าม ที่เมืองไมล์ในที่สุด สงครามทางอากาศเหนือแผ่นดินเยอรมันในปี 1943 ทวีความดุเดือดมากยิ่งขึ้น เมืองต่างๆของเยอรมนีและพื้นที่ในเขตยึดครองถูกทิ้งระเบิด ซึ่งแน่นอนว่ามีเครื่องบินพันธมิตรทั้งของอเมริกันและอังกฤษถูกยิงตกไปเป็นจำนวนมากและสิ่งที่ตามมาก็คือเหล่าบรรดาเชลยศึกทหารอากาศพันธมิตร ที่ถูกจับได้และก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งไปค่ายเชลยศึกนั้นพวกเขาจะต้องถูกสอบปากคำ การสอบปากคำเชลยศึกเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความอดทนกว่าที่บรรดาเชลยเหล่านี้จะปริปากพูดบางอย่างที่อาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องจริงและเรื่องโกหกเชลยสงครามมักจะพูดเป็นประโยคเดิมๆด้วยการบอกเพียงแค่ชื่อกับยศของตัวเองเท่านั้น บ่อยครั้งที่การสอบปากคำเริ่มต้นโดยการนั่งคุยกันแต่มันกลับจบลงด้วยเลือดที่นองอยู่บนพื้น หรือเชลยที่เข้ามาถูกหามออกไป อันเป็นผลมาจากการทรมานเพื่อให้พูดในสิ่งที่ผู้สอบปากคำต้องการจะรู้ และไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหากเชลยศึกที่เข้ามาในห้องนี้จะเข้ามาแบบมีชีวิตและออกไปจากห้องนี้โดยหมดลมหายใจ สนธิสัญญาใดๆมันไร้ความหมายเมื่อวินาทีของความเป็นความตายระหว่างคนถามและคนตอบในห้องสี่เหลี่ยมแห่งโชคชะตานี้เริ่มขึ้น กองทัพอากาศเยอรมันทำหน้าที่สอบปากคำเชลยสงครามจำนวนมากพวกเขามีเชลยศึกถูกส่งมาทุกวัน แต่บุคลากรที่มีอยู่นั้นก็น้อยมากถึงแม้กองกำลัง SS จะพยายามเข้ามาเสนอตัวช่วยในการสอบปากคำเชลยสงคราม แต่พวก SS ก็มักจะทำเสียเรื่องมากกว่าได้เรื่อง เพราะอุดมการณ์ของพวกเขาเอง นั่นจึงทำให้ชื่อของสชาร์ปได้รับการเสนอให้มาทำหน้าที่ที่นี่ และนั่นจึงทำให้เขาถูกย้ายจากทหารบกมาเป็นทหารอากาศและติดยศใหม่เป็นจ่าอากาศตรี ชาร์ปทำหน้าที่แปลภาษาร่วมกับนายทหารที่ทำหน้าที่สอบปากคำเขาเฝ้าดูวิธีการและขั้นตอนที่ทหารเยอรมันสอบปากคำเชลยสงครามและมันทำให้เขารู้ว่า แม้ทหารพันธมิตรจะยอมอ้าปากพูดบางอย่างออกมาหลังจากถูกทรมาน ด้วยวิธีต่างๆแต่มันคือการพูดเพื่อให้ ยุติความเจ็บปวด และฝ่ายเยอรมนีเองก็จะเสียเวลาไปกับการทรมานคนเพื่อให้ได้ยินเรื่องโกหก เขาเสนอให้ปรับเปลี่ยนวิธีสอบปากคำใหม่ทั้งหมดและทำให้การสอบปากคำกลายเป็นการสนทนาแบบผ่อนคลายระหว่างคนสองคน ชาชาร์ปจึงกลายมาเป็นล่าม และผู้สอบปากคำโดยที่ตนเองนั้นไม่เคยได้รับการฝึกฝนเรื่องการสอบปากคำจากที่ใดมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกอย่างที่เขาทำนี้ คือสิ่งที่เขาเฝ้าดูเฝ้าจดจำและประเมินมันด้วยตัวเองทั้งสิ้น เทคนิคในการสอบปากคำของเขาก็คือ จะไม่มีการทำร้ายร่างกาย การบังคับขู่เข็นดูหมิ่นใดๆทั้งสิ้น จนทำให้หลายคนสงสัยว่าและกังขาว่าเขากำลังใจอ่อน ต่อข้าศึกจนเกินไปหรือเปล่าเพียงเพราะภรรยาของเขาเป็นคนเชื้อชาติของศัตรูเลยทำให้เขาเกิดความสงสารและเห็นใจคนพวกนี้หรือ เทคนิคของจ่าอากาศตรีฮานส์ชาร์ปในการสอบปากคำก็คือ 1. เขาสร้างภาพลวงตาทุกอย่างเพื่อลวงให้เชลยศึกเชื่ออย่างสนิทใจว่า พวกเรารู้แล้วทุกอย่างเกี่ยวกับพวกคุณ นั่นจึงทำให้เชลยส่วนใหญ่มักเชื่อว่า ผู้สอบปากคำรู้ทุกอย่างแล้วดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรจะเสียและยอมที่จะตอบคำถาม 2. เขาใช้การสนทนาที่เป็นมิตรและทำบรรยากาศให้ผ่อนคลายในการสนทนาและไม่ทำให้เชลยสงครามคิดว่าเขากำลังถูกสอบปากคำแต่เขากำลังคุยอยู่กับเพื่อนใหม่ชาวเยอรมัน 3. เขาไม่รีบเร่งที่จะถามข้อมูลใดๆจากเชลยศึก แต่ปล่อยให้บรรยากาศและความตึงเครียดลดลงก่อน 4. เขารับฟังข้อมูลทุกอย่างจากเชลยเอาไว้ก่อน จากนั้นจึงค่อยมายืนยันในภายหลัง 5. เขามักจะทำทีว่าไม่สนใจเมื่อเฉลยศึกพูดเกี่ยวกับข้อมูลการทหารของฝ่ายตนเอง แต่ทำทีเป็นสนใจเรื่องราวชีวิตของเฉลยในช่วงก่อนสงคราม ชาชาพัฒนาเทคนิคหลายอย่างที่ช่วยเขาในการสอบสวน เขาเสนอให้ความช่วยเหลือและ ให้ในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ในห้องสอบปากคำเฉลยที่เขาทำหน้าที่ กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะขวดเหล้าและควันบุหรี่จากการดื่มอย่างเมาไม้กับเฉลยศึก หรือแม้กระทั่งให้โสเภณีเข้ามาบริการเฉลยศึกจนเสร็จกิจซะก่อนแล้วชาชาบจึงกลับมาพูดคุย ไม่เพียงแต่ทหารอากาศของฝ่ายพันธมิตรเท่านั้น เฉลยศึกทหารบก ก็ถูกส่งมาให้เขาสอบปากคำเช่นกัน จิตวิทยาของชาชาบคือการเข้าใจพื้นฐานของมนุษย์มากที่สุด ทหารที่จากบ้านมาไกล แล้วกลับต้องมาเดียวดายอยู่ในแดนข้าศึกเพียงลำพัง ความรู้สึกเดียวที่มี และมันเต็มอยู่ในอกของเฉลยศึกพวกนี้ก็คือ ความกลัว และชีวิตการเป็นเฉลยสงครามที่อยู่ในกำมือของข้าศึกหาความแน่นอนใดๆไม่ได้ เป็นสภาพที่ไม่มีผู้ใดปรารถนา และนั่นจึงทำให้ชาชาบมองเห็นโอกาสที่เขาจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ในการทำให้เฉลยบอกข้อมูล ต่างๆที่เขาต้องการโดยตัวเฉลยศึกเองก็ไม่รู้ตัวเช่นกัน ทักษะเหล่านี้ทำให้เขาสามารถ ล้วงข้อมูลสำคัญจากเฉลยโดยไม่ต้อง ใช้กำลังหรือการบีบบังคับนอกจากนี้ เขาเก่งในการปกปิดท่าทีความต้องการของตัวเองในการสนทนาเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เขาต้องการ เฉลยศึกมักเชื่ออย่างสนิทใจว่าพวกเขาไม่ได้พูดหรือบอกข้อมูลใดๆกับชาชาบ เพราะสิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเฉลยเชื่ออย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าเขากำลังคุยกับทหารเยอรมันยศต่ำ เพียงแค่ยศจ่าอากาศตรีเท่านั้น ชาชาบจะใส่เครื่องแบบทหารเข้าไปสอบปากคำด้วยตนเองทุกครั้งนะครับ หาใช่นายทหาร หรือพวกเกสตาปูหรือ SS แต่อย่างใด และภาษาอังกฤษที่พูดออกมาจากปากของเขาสำเนียงของเขาชัดเจนราวกับว่าเขาเป็นคนอังกฤษ แน่นอน ชาชาไม่ได้ทำงานนี้เพียงลำพังหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุด ในที่ทำงานร่วมกับเขาในการรวบรวมข้อมูลก็คือสุภาพสตรีนามว่าฟราบิลู เธอเป็น ที่เก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำของชาชาบ และด้วยข้อมูลที่เธอได้มานั้นมันจึงทำให้เยอรมนีทราบได้ว่าเฉลยคนนี้เป็นทหารจากประเทศอะไร หน่วยที่ประจำการอยู่ที่ใดชื่อ นามสกุลเหรียญตราจดหมาย เอกสารแสดงที่ปลอมแปลงขึ้นโดยกองกำลังใต้ดินภาพถ่ายและอื่นๆ ที่สำคัญอีกมากมายพวกเขาสามารถทราบได้ว่าเฉลยศึกคนนี้มาจากที่ใด เขาเป็นนักบินขับไล่หรือทิ้งระเบิด รวมทั้งประเภทของเครื่องบิน หนึ่งในเชลยศึกที่ชาร์ปเคยสอบปากคำก็คือพันโทฟาซิสเกปปิน การเบสกี้เสืออากาศอเมริกันคนสำคัญในสมรภูมิยุโรป ก่อนจะมาสอบปากคำนั้นชาร์ปรู้เรื่องของยอดนักบินอเมริกันคนนี้ดี เขาแสดงความเคารพและยินดีมากที่ได้พบกับนายทหารอเมริกันคนนี้ นอกจากนี้ยังมีทหารคนอื่นๆของกองทัพสหรัฐ ที่เคยผ่านการสอบปากคำจากเขามาแล้ว อาทิเช่น พันโทโรเบิร์ต เซมเคอร์ พันตรีดอน บีสัน ร้อยเอกจอห์น กอดฟี่ พันโทชาญสตรัก ทั้งหมดเคยถูกจ่าอากาศตรีเยอรมันหลอกให้พูดโดยไม่รู้ตัว ความสามารถของซาซาบจึงกลายเป็นที่เลื่องลือในกองทัพเยอรมนีอย่างมาก เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนตั้งรับการโจมตีทางอากาศ ของฝ่ายพันธมิตร ขณะที่ฝ่ายพันธมิตรก็ทราบได้ว่าเยอรมนีมีเทคนิคในการสอบปากคำโดยพวกเขาเข้าใจว่านี่คงเป็นหมอด้านจิตวิทยา หรือศาสตราจารย์ด้านนี้โดยตรง จึงสามารถทำให้เชลยยอมปริปากพูดได้ นั่นจึงทำให้ฝ่ายพันธมิตร ย้ำเป็นหนักหนาให้ทหารของตนเองว่า หากจำเป็นต้องสละเครื่องบิน กระโดดร่มลงดินแดนข้าศึก พวกเขาต้องหนี เพราะพวกเยอรมนีมีศาสตราจารย์ด้านการสอบปากคำ ที่จะทำให้พวกเขา คลายความลับ ทางทหารได้ โดยหารู้ไหมว่า แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของ จ่าอากาศตรีอดีตเซลแมนขายผ้า เมื่อสงครามยุติซาซาบมอบตัวกับทหารอเมริกัน และด้วยวิธีสอบปากคำแบบสบายๆของเขา ทำให้ทหารอเมริกันและอังกฤษที่เคยถูกเขาสอบปากคำช่วยนำเขาออกมาจากค่ายเชลยสงคราม และทำเรื่องให้เขาได้ไปตั้งรกรากใหม่ที่อเมริกาในปี 1948 และนี่เองเขาใช้เวลาเขียนเรื่องราวการทำงานของตัวเองในช่วงสงครามลงในนิตยสาร ที่ชื่ออากูซี่ นั่นจึงทำให้กองทัพสหรัฐ ทราบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น และเชิญให้เขามาอธิบายถึงวิธีการต่างๆ ที่เขาทำและเป็นคู่มือในการสอบปากคำของกองทัพอเมริกันต่อไป ฮานชาชาบ ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบ และลาโลกนี้ไปในปี 1992 ด้วยวัย 84 ปี